สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth Server Global ในคลิปนี้มาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกมนี้กันนะครับ กับกิจกรรมต้อนรับจันทร์เพ็ญซึ่งมีโอกาส drop ตั๋วกาชาฟรีๆในเกมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดในกิจกรรมนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณกิจกรรมด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปปฏิทิน กดเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปที่แท็บกิจกรรมนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่แท็บ mission พิเศษต้อนรับกิจกรรมจันทร์เพ็ญนะครับซึ่ง quest นี้จะมีกล่องให้กดทั้งหมดสามประเภทนะครับประเภทแรกก็คือกล่องพระจันทร์เสี้ยวให้กด สิบ ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ครั้งนะครับจะได้ตั๋วกาชาแบบสีม่วงมาจำนวนห้าใบซึ่งเจ้าตัวกาชาสีม่วงนี้นะครับสามารถเอาไปสุ่มตัว โอ เซเว่น Knights ได้ แล้วก็มีกล่องพระจันทร์แบบครึ่งดวงนะครับมีให้กดแบบห้ากล่อง สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบห้านะครับจะได้ตั๋วกาชามาอีกห้าใบ แล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงที่กดทีละสอง สี่ หก แปด จนถึงสิบนะครับจะได้ตั๋วสุ่มกาชาสีม่วงอีกสิบใบนะครับรวมเป็นทั้งหมดยี่สิบใบ โดยในส่วนของกล่องทั้งสามประเภทนี้จะสามารถหาได้จากการตะลุยด่านนะครับหรือว่าการวนฟาร์ม ruby นั่นแหละครับ เมื่อเราจบด่านแต่ละครั้งจะมีโอกาส drop กล่องมานะฮะ ซึ่งการฟาร์มในโหมดฝันร้ายนี้นะครับจะมีโอกาส drop กล่องที่มากกว่าด่านทั่วไปสองเท่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องพระจันทร์เสี้ยวที่ผม drop มาได้นะครับภายในกล่องก็จะสุ่มเงินมาให้นะครับจำนวน สองหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น แปดหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน นะครับยิ่งได้เงินเยอะก็ยิ่งโอกาสออกยากขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวกล่องนี้เราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับเราแค่กดแล้วก็เอา quest ก็เพียงพอแล้วกดครบห้าสิบกล่องนะครับก็จะได้ตั๋วกาชาสีม่วงจำนวนห้าใบ ส่วนกล่องพระจันทร์ครึ่งดวงนะครับพอ drop มาได้แล้วนะครับเมื่อเปิดจะมีโอกาสได้กุญแจทั้งแบบสามดอกหกดอกเก้า สิบสองแล้วก็สิบห้าดอกนะครับขึ้นอยู่กับดวง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอันนี้มันแจกน้อยไปนิดนะครับสมมติว่าได้สิบห้าดอกมาเนี่ยฟาร์ม Nightmare ไปรอบหนึ่งก็ใช้ไปสิบสองดอกแล้วนะครับ ส่วนประเภทที่สามก็จะเป็นกล่องพระจันทร์เต็มดวงนะครับซึ่งอันนี้จะมีตั๋วกาชาบรรจุไว้ให้เราสุ่มนะครับจะมีตั๋วกาชาตู้ปกติที่เป็นสีน้ำเงินตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยงที่เป็นสีเขียวแล้วก็ตั๋วกาชาสีม่วงที่เอาไว้สุ่มตู้ โอ เซเว่น Knights ซึ่งโอกาสออกตั๋วที่สุ่มตู้ โอ เซเว่น Knights เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีกสองตั๋วเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง rate ก็ไม่ได้สูงมากนะครับโดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณสิบกล่องได้หนึ่งใบนะฮะ โดยกิจกรรมนี้สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยสามารถเล่นได้นะครับเนื่องจากว่าตัวกล่องเนี่ยมันสามารถหาได้จากในเกมเลยไม่ต้องเติมก็ได้นะครับโดยเราจะได้ตั๋วสุ่มตู้ โอ เซเว่น Knights เนี่ยอย่างน้อยยี่สิบใบนะครับจากกิจกรรม mission แล้วก็อาจจะได้อีกเล็กน้อยจากการกดกล่องพระจันทร์เต็มดวงนะฮะ โดยตู้ โอ เจ็ด เค จะมีให้เลือกจำนวนสามตัวนะครับจะการันตีตัว โอ เซเว่น Knights ที่หนึ่งร้อยครั้ง หากสุ่มกาชาแล้วออกตัวทองตัวอื่นเนี่ยตัวการันตีจะไม่รีนะครับก่อนนี้ก็จะเก็บต่อไปเรื่อยจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยแล้วก็จะออกตัว โอ เซเว่น Knights ทันทีนะครับ ซึ่งในตู้นี้จะมี โอ เซเว่น Knights สามตัวนะครับแต่เราสามารถเลือก wishlist ได้แค่สองตัวเท่านั้นก็จะมีพายโรซี่แล้วก็จูริ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้จะเอาตัวไหนดีก็ลองดู skill ก่อนก็ได้นะฮะ ส่วน rate สุ่มของตู้ โอ เซเว่น ไนน์ เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ จะมีตัวทองทั่วๆไปด้วยอย่างเช่นตัวของคางุระแล้วก็เอมิเลียที่เป็นตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะฮะ และในตู้ โอ เซเว่น ไนน์ นะครับจะมีขั้นต่ำแค่ตัวสี่ดาวเท่านั้นนะครับซึ่งรวมถึงตัวกิกกี้ด้วยดังนั้นตอนที่สุ่มกาชาแล้วมันขึ้นตัวสีแดงทั้งหมดสิบใบเลยเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับพอกดครบหนึ่งร้อยครั้งก็จะออกตัว โอ เซเว่น ไนน์ นะครับ อันนี้ผมลองมากดให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นกล่องพระจันทร์เสี้ยวนะครับที่ได้แต่เงินเท่านั้น รอบแรกได้ สี่หมื่น นะครับ อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ได้อีก สองหมื่น นะครับ rate ต่ำมากเลยแล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงนะครับ โอเคครับได้ตั๋วสุ่มอัศวินตู้ปกตินะฮะ มาลองกล่องพระจันทร์ครึ่งดวงกันบ้างนะครับ ได้มาหกดอกนะครับไปฟาร์มด่านทั่วไปได้แค่รอบเดียวเองนะฮะแต่คิดในแง่ดีนะครับเกมแจกก็ยังดีกว่าไม่แจกนะฮะ โดยเมื่อเรากดใช้กล่องแล้วมันก็จะนับ mission เข้ามาให้นะครับอย่างเช่นผมกดพระจันทร์เสี้ยวไปสองกล่องมันก็จะนับกล่องพระจันทร์เสี้ยวสองครั้งแล้วนะครับแล้วก็กดกล่องพระจันทร์ครึ่งดวงไปหนึ่งกล่องก็จะนับหนึ่งและแล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงอีกหนึ่งกล่องนะครับก็จะนับอีกหนึ่ง ก็ไปทยอย drop กล่องจากการตะลุยด่านแล้วก็มาเปิดเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบตามที่ mission กำหนด ซึ่งจากกิจกรรมนี้มันมีแจกตั๋วสุ่มกาชาสีม่วงแค่ประมาณยี่สิบกว่าใบเท่านั้นนะครับแต่ว่าการันตีตัว โอ เจ็ด เค เนี่ยการันตีที่หนึ่งร้อยครั้งเลยนะครับถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ยก็สามารถไปเติมเพิ่มได้ที่แพ็คเหล่านี้นะฮะ มีทั้งแบบสองร้อยสี่สิบเก้าได้ตั๋วสิบใบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ตั๋วสิบห้าใบแล้วก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าได้ตั๋วยี่สิบห้าใบนะฮะแต่ถ้าเราเติมปริซึมผ่าน Pay to Win Top Up ราคาก็จะถูกกว่านี้นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ แต่แล้วก็ตามถ้าไม่อยากเสียตังค์มากเนี่ยก็ไปเล่นกิจกรรมให้ครบก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะใช้ตั๋วยี่สิบใบที่ได้มาเนี่ยสุ่มได้ตัว โอ เจ็ด เค มาหนึ่งตัวเลยก็ได้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับ และในคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมต้อนรับจันเพนนะครับที่เป็น quest พิเศษที่เราสามารถไปหากล่องจาก map ต่างๆเพื่อเปิดกล่องลุ้นตั๋วกาชาลุ้นเงินหรือว่าลุ้นกุญแจนะฮะแล้วก็ได้ mission ต่างๆเพื่อเอาตั๋วกาชาไปสุ่มตู้ โอ เซเว่น ไนน์ ได้นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ